ข่าวดี ข่าวดี ข่าวดีสำหรับบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้น สวัสดีครับ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เฮียตีมีข่าวดีมาบอก เฉพาะบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้น ก่อนจะถึงข่าวดี คุณลูกค้าเคยประสบปัญหาแบบนี้มาก่อนบ้างหรือไม่ เพิ่งมีเครดิตดี เพียงแค่1 เดือน หรือยังไม่ถึง 1 ปีเมื่อต้องการไปซื้อรถยนต์มือสองสักคันหนึ่ง เมื่อไปขอสินเชื่อ ทางเต็นท์จะบอกว่าต้องรอให้ผ่อนสินค้าครบ 1 ปีก่อน หรือมีดาวอย่างต่ำ 20% ดาวอย่างต่ำ 20% ต่อไปปัญหานี้จะหมดไป ถ้าคุณลูกค้ามาซื้อรถยนต์มือสองที่โชว์รูมตี๋รถสวย เพราะอะไร เพราะทางสินเชื่อ CIMB มอบความไว้วางใจและมอบสิทธิพิเศษให้โชว์รูมตี๋รถสวย ดูแลกลุ่มลูกค้า ซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะเลยครับ และต่อไปนี้คือข่าวดีเฮียตีจะพูดช้าๆ ชัดๆนะครับเพื่อความเข้าใจเพราะมันสำคัญมากๆสำหรับคุณลูกค้าซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์ ถ้าต้องการออกรถฟรีดาวน์หรือออกรถโดยไม่ต้องใช้เงินเลย ฟังนะครับ แม้คุณลูกค้าเพิ่งเคยมีเครดิตดีผ่อนสินค้ามาแค่ 1 เดือน หรือยังไม่ถึง 1 ปี เคยผ่อนสินค้ามาเพียง 1 เดือน หรือยังไม่ถึง 1 ปี เช่น เคยผ่อนบ้าน เคยผ่อนรถยนต์ หรือเคยผ่อนอีออน หรือเคยผ่อนเฟิร์สช้อยหรือเคยผ่อนซิงเกอร์มาเพียงแค่ 1 เดือน หรือยังไม่ถึง 1 ปีเริ่มมาซื้อรถยนต์ที่โชว์รูมตี๋รถสวย รถมือสองทางสถาบันการเงิน สินเชื่อ CIMB จะขยายยอดเงินกู้ให้สูงมากๆเลยครับ คือสามารถฟรีดาวน์รถที่โชว์รูมตี๋รถสวยได้เกือบทุกคันภายในโชว์รูมเลยครับ และสามารถผ่อนกันน้อยๆและผ่อนกันได้นานๆสูงสุดถึง 84 งวดสำหรับรถแบรนด์โตโยต้าฮอนด้าอีซูซุและ 72 งวดสำหรับแบรนด์อื่นทั่วๆไป ยกเว้นแบรนด์ฟอร์ดนะครับ และถ้าคุณลูกค้าประสงค์จะฟรีดาวน์คือออกรถโดยไม่ต้องใช้เงินเลย ต้องอยู่ในเงื่อนไขมีรายได้เป็น 2 เท่าของค่างวด เช่นค่างวด 5,000 บาท คุณลูกค้าต้องมีรายได้ 10,000 บาท ถ้ารายได้ไม่ถึง 10,000 บาทล่ะ และประสงค์จะฟรีดาวน์ก็สามารถหาคนมารวมรายได้ หรือมากู้ร่วมนั่นเอง ฟังแล้วอุ่นใจสบายใจกันนะครับสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องการออกรถฟรีดาวน์คือไม่ต้องใช้เงินเพื่อไปทำอาชีพเสริมให้กับครอบครัว หรือเพื่อสร้างความสะดวกสบายให้กับครอบครัว เท่านั้นยังไม่พอ การจองรถและจัดไฟแนนซ์ฟรี การจองรถและจัดไฟแนนซ์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจให้ฝากเบอร์ใต้คลิปนี้ไว้เลยนะครับ รีบๆกันหน่อยนะครับ เพราะเฮียตีไม่ทราบว่าทางสถาบันการเงิน CIMB จะมอบสิทธิพิเศษนี้ให้กับบุคลากรทางการแพทย์อีกนานเท่าไหร่ รีบๆกันหน่อยนะครับ
ออกรถฟรีดาวน์ไหมคะ
ฟรีดาวน์ค่ะ
อายุงานพี่อุไรเนี่ยตอนนี้อายุงานเท่าไหร่
4 เดือนค่ะ
มีเครดิตอะไรไหมตอนนี้
มีค่ะ
ผ่อนมานานยังเอ่ย
ประมาณ1 เดือนค่ะ
เพิ่งเริ่มเครดิตได้แค่1 เดือนเท่านั้นนะคะ
ไม่มีเลยค่ะ ออกรถ0%จริง ๆ ตามโฆษณา
นอกจากจะได้รถฟรีดาวน์โดยไม่ต้องใช้เงินแล้ว ทางโชว์รูมตี๋รถสวย รถมือสองยังมีการรับประกันอีก 5 ข้อให้อุ่นใจกันไปเลย ข้อ 1 รับซื้อรถคืน 100% ถ้าไปตรวจพบเจอภายหลังว่ารถเคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือไม่แท้มาก่อน ข้อ 2 รับประกันเครื่องยนต์ ระบบเกียร์ ระบบเบรกกล่อง ECU อีก 2 ปีหรือ 20,000 โล ซ่อมศูนย์กันไปเลยนะครับ ข้อ 3 มีบริการฟรีฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง อีก 2 ปีเต็มๆ ข้อ 4 มีเงินชดเชยให้ ถ้ารถคุณลูกค้าเสียในระหว่างอายุรับประกัน ข้อ 5 สำคัญมากๆเลยนะครับ การจองและจัดไฟแนนซ์ฟรี การจองและจัดไฟแนนซ์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น รีบๆกันหน่อยนะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจ รีบฝากเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะครับ ที่เรากล้ารับประกันซื้อคือ 100% ถ้ารถเคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแม้กระทั่งไม่แท้มาก่อน เราเอาบริษัทกลางคือวันทุคาเข้ามาตรวจสอบ บริษัทกลางวันทุคาก็จะส่งช่างผู้ชำนาญการมาตรวจสอบรถเราของแต่ละคัน เดี๋ยวเรามารู้จักช่างบอยกันเลยนะครับ สวัสดีครับช่างบอย
สวัสดีครับผมครับพี่ตีครับ
นะครับ ที่บริษัทวันทุคาส่งเรามาเนี่ย เรามาตรวจรถทั้งหมดกี่จุดครับ
ครับ 37 จุดครับผมครับ
เอาให้ชัดๆได้กี่จุดนะฮะ
37 จุดครับผม
37 จุดเลยนะครับ
ใช่ครับผม
พอตรวจสอบแล้วถ้ารถคันดังกล่าวผ่านมาตรฐานวันทุคาช่างบอยจะทำยังไงต่อไปครับ
ทางบริษัทก็จะออกใบ warranty รถคันนั้นให้ครับว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาครับผมครับจะเป็นใบ cer โดยเฉพาะของคันนั้นเลยครับผม
ทางบริษัทวันทุคาก็จะออกใบการันตีมาให้
ใช่ครับผม
ว่ารถคันนี้ถ้าผ่านตาของช่างบอยแล้ว
ครับ
ยังไงต้องปลอดภัยแน่นอน
แน่นอนครับผม
โครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักตัดต่อมาก่อน
แน่นอนครับผม
และถ้าเกิดว่ารถคันไหนที่เราตรวจแล้วเจอสภาพไม่ปลอดภัยเราจะทำยังไงครับ
เราจะไม่ออกใบ cer คันนั้นให้เลยครับผม
เราจะไม่ออกใบรับรองให้เลย
ใช่ครับผม
นะฮะเพื่อนๆพอเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วนะครับว่าทำไมเฮียตีถึงกล้ารับประกันเพราะเฮียตีเอาบริษัทกลางเข้ามาตรวจสอบความโปร่งใสของเฮียตีจริงๆนอกจากเฮียตีจะซื้อรถที่เป็นสภาพนางฟ้าแล้วเฮียตียังได้เอาบริษัทกลางเข้ามาการันตีทีหนึ่งคุณลูกค้าเพื่อนๆของเฮียตีได้รถที่คุณภาพดีไปใช้แน่นอนเลยครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมกันนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทฟิกแมววารันตีนะครับของเราเป็นบริษัทอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับและของเรามีเครือข่ายอยู่ต่างประเทศเราก็มีหลาย ๆ ที่อย่างเช่นฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย หรือประเทศไทยนะครับที่ทำเกี่ยวกับ warranty นี้โดยตรงนะครับบริษัทของเรารับประกันเครื่องยนต์ ระบบเกียร์แล้วระบบ ABS นะครับเรารับผิดชอบเครื่องยนต์คือ 107 รายการ
เครื่องยนต์นี่รับประกัน107รายการเลยนะ
ใช่เลยครับผม
โอเคแล้วมีรับประกันอะไรครับ
ระบบเกียร์ครับ 53 รายการ
ระบบเกียร์53รายการ
ใช่ โอ้โห แล้วก็ระบบเบรก
แล้วก็
ABS อีก 19 รายการครับ
ระบบเบรก ABS
ครับ
ต่างๆอีก19รายการ
ถูกต้องครับ รวมทั้งหมดเป็น
ฮะ
179 รายการ
179 รายการเลยนะฮะ
ใช่ครับผม
รับประกันกันยาวๆไปเลย
ใช่ครับ
นะกี่ปีครับ
รับประกัน2 ปีเลยครับ 20,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนครับ
รับประกัน2 ปีหรืออีก
20,000 กิโลครับ
โอ้โหเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าของตี๋รถสวยนะฮะมาซื้อรถที่ตี๋รถสวยไม่ต้องกังวลเรื่องสภาพเครื่องยนต์กันอีกต่อไปแล้วเพราะเรามีบริษัทฟิกแมนมาการันตีให้ทางโชว์รูมตี๋รถสวยนี่เอาเข้าซ่อมที่ไหนนะ
ที่ศูนย์บริการได้ทั่ว
ที่ศูนย์บริการรถคันนั้นๆเลย
ใช่ครับ ใช่ซื้อโตโยต้าเข้าศูนย์โตโยต้าเลยครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับ ทางเฮียตีไม่ทราบว่าสถาบันการเงิน CIMB จะมอบสิทธิพิเศษนี้ให้กับบุคลากรทางการแพทย์อีกยาวนานเท่าใดรีบๆกันนะครับ